สวัสดีครับ ครับผมถือว่าโชคดีแล้วล่ะครับผมเนาะ สวัสดีครับ ผมพบกระเป๋าสตางค์ครับผม เดี๋ยวผมจะกลับไปดูนะครับผม กระเป๋าสตางค์มีของมีค่าหรือเปล่านะครับ ช่วยเป็นพยานนะครับผม อย่างเงี้ย ดูนะครับ ข้างในมีของมีค่าหรือเปล่านะครับ ถ้ามีของมีค่านะครับผม ผมจะส่งคืนเจ้าของนะครับผม ช่วยกันเป็นพยานนะครับ ผม เป็นพยานนะครับผม อยู่นี้ก็มี เงินอยู่จำนวนหนึ่งนะครับ 1 2 3 300 308 300 400ครับผม รวมไป20แล้ว400นะครับ เจ้าตัวก็จะชื่อว่าหลักฐาน หรือใบเสร็จต่างๆแถวเนี้ยจะมีเบอร์โทรหรือเปล่านะครับผมถ้ามีเบอร์โทรก็จะติดต่อนะครับผม นำส่งคืนเจ้าของนะครับ อันนี้เป็นใบอะไรไม่ทราบนะครับผมเดี๋ยวดูก่อนเพราะว่า ดูจากเอกสารและจำนวนเงินเนี่ย ก็ไม่เยอะ สักเท่าไหร่นะครับผมแต่ สำหรับคนคนหนึ่งที่มีความจำเป็นที่ต้องใช้เงินนะครับ400นี่ก็ไม่น้อยนะครับผมสำหรับยุคนี้นะครับ ไม่น้อยนะครับ อาจจะดำรงชีวิตต่อในวันนี้นะครับวันนี้คือวันที่1นะครับผม เป็นวันที่เงินเดือนออกพอดีนะครับ หรืออาจจะออกหลังจากนี้คือวันที่2ที่3ก็ได้นะครับ400 บาทนี้อาจจะพยุงชีวิต อยู่ต่อได้อีก 2-3 วันนะครับผม ภาวนาให้เจอ เบอร์โทรของเจ้าของบัตรนะครับ นี่ก็ไม่มีอะไรครับ บัตรหมูกระทะครับผม บัตรเติมน้ำมันครับไม่มีเบอร์โทรครับ ผู้บริจาคโลหิตครับ ไม่มีเบอร์โทรครับ เดี๋ยว ต่อจากนี้นะครับผมจะติดต่อกับ ร้านทองแล้วกันนะครับผม เดี๋ยวเจ้าตัวเขาจะมาเอานะครับผม สวัสดีครับผม ก็ติดต่อเจ้าของบัตรได้แล้วนะครับผม เจ้าตัวกำลังมาครับผม ลุ้นครับลุ้นลุ้น เจ้าตัวกำลังมาเด้อพี่น้อง เพิ่นว่าเป็นไก่ฮอดแล้วครับ อ๋อเจอแล้วครับผม เลย
อย่าลืมกดไลค์ แชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ
มาแล้วครับสวัสดีครับ ครับผมถือว่าโชคดีแล้วล่ะครับผมเนาะ